ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ UCU อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยูก็จะพาทุกคนนะคะ ไปพบกับเพื่อนๆ vlog ชิลกับเพื่อนต่างคณะ 1 วันค่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางไปตึก 6 เพื่อหาของกินกันนะคะ
窗外晚风轻轻划过发梢，途经你的微笑。
เข้าสู่ช่วงแนะนำตัวค่ะ
โชกุนครับ
เพื่อนไม่ได้ชื่อโชกุนนะคะ ชื่อต้นกล้าค่ะ
ได้ได้ได้
หลังจากจดออเดอร์เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปให้พนักงานกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอข้ามไปทำกิจกรรมตรงหน้าเซเว่นตึก 6 กันเลยดีกว่าค่ะ
อันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
อันนี้ก็ภาพของกิจกรรมที่เราไปร่วมมานะคะ
mission ต่อไปคือการแฝงตัวไปเรียนกับเด็กวิศวะ มาดูกันว่าจะมีใครรู้ไหมว่าเราเป็นเด็กนิเทศ ส่วนเพื่อนคนข้างๆ ชื่อไมค์ค่ะ เป็นเด็กไอที ต้องขอบคุณไมค์ต้นกล้า และบีบีนะคะ ที่สละเวลามาทำ vlog กับเรา วันนี้ยูขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ